พิพัฒน์พลโกมารทัต ผันตัวเป็นพ่อค้า เป็นอีกหนึ่งดาราอาวุโสมากความสามารถสำหรับคุณแม็ก พิพัฒน์พล โกมารทัต เรียกได้ว่าห่างหายจากหน้าจอทีวีไปพักใหญ่เลยทีเดียว เพราะปัจจุบันพิพัฒน์พล โกมารทัต ผันตัวเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารย่านคลอง 11 ลำลูกกา และพักรักษาปัญหาสุขภาพด้วยอายุวัยที่เพิ่มขึ้น โดยก่อนหน้านี้พิพัฒน์พล โกมารทัต เคยได้ให้สัมภาษณ์ถึงเส้นทางการทำกิจการที่กำลังไปได้ดีไว้ว่า การทำงานในวงการบันเทิงนอกจากการเล่นละครแล้ว ผมเปิดร้านสเต็กก็ยังทำอยู่ครับ ถือว่าดีและยังอยู่ได้ ก็ถือว่าตัดสินใจเดินมาถูกทาง พอเราอยู่วงการมาสักระยะหนึ่ง แล้วก็เริ่มมาคิดว่าจะทำกิจการขึ้นมาสักหนึ่งอย่าง ก็คิดว่าอะไรที่ทำแล้วพอมีกำไร ไม่เหนื่อยมาก ก็มาจับกิจการนี้ คือไม่ได้วุ่นวาย วัตถุดิบมีไม่เยอะ หมู เนื้อ ปลา จบเลย ไม่ยุ่งยากมาก ก็เลยอยู่ตัวมาถึง 15 ปี เรื่องการจัดการร้าน ผมไม่ค่อยได้เข้าไปมากนะ ปกติแฟนจะเป็นคนทำ แล้วเหมือนผมเป็นคนสร้าง แต่แฟนเป็นคนดูแลบริหารไป ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ นี่ขนาดอยู่ห่างไกลเมืองหน่อย ซ้ายทุ่งนาขวาลำคลอง 15 ปีที่แล้วใครๆก็ไม่ค่อยเห็นด้วย คิดได้ยังไงคลอง 11 ลำลูกกา ไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรเลยตอนนั้น ถือว่ายังไม่คล่อง เมืองก็ยังไม่ได้เจริญมาก และแล้วมันก็เดินของมันไปตามทางที่วางไว้ แล้วร้านนี้ก็เลี้ยงดูอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมาก เพราะว่าไม่ได้เปิดในเมือง แต่ณวันนี้ไม่เดือดร้อน วันหนึ่งถ้าไม่มีงานแสดงก็จะทำกิจการร้านสเต็กตรงนี้ไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้ยังรับงานแสดงอยู่ครับ ได้รับโทรศัพท์หรือติดต่อจากใครยินดีมาก มาเพราะว่ารักอยากทำ ถึงตอนนี้อยากจะปฏิเสธก็ได้แล้ว เหมือนงานละครอยากให้คนดูได้ของดูดีอะไรที่อยากทำออกมาจากใจ ห่างหายจากวงการไปนานมาก ก่อนหน้านี้หายไปเกือบ 3 ปี ครับ มีปัญหาสุขภาพ ก็เลยจำเป็นต้องรักษาตามขั้นตอน เป็นจังหวะที่พอดี ผมว่าคงจะเป็นวงจร คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เล่นเยอะมากเห็นหน้าบ่อย เป็นขาประจำช่องหลากสีเลย พอมาถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกว่าต้องพักบ้าง ออกไปใช้ชีวิตหาอะไรที่ชอบทำ ขับมอเตอร์ไซค์ ปั่นจักรยาน ระยะไกลได้ ก็ปกติแฮปปี้